พี่น้องจ๋าเว้าดังบ่ได้เด้อมื้อนี้อยู่เวียกค่ะ มื้อนี้ก็สิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งหม้องเฮ็ดเวียกข้อย พอดีว่าชั่วโมงแรกแขกเพิ่นโทรมาบอกว่าเพิ่นมาบ่ได้ค่ะ ย้านโควิด ผู้เฒ่าค่ะ แขกผู้เฒ่าเพิ่นย้านโควิด เพิ่นก็เลยโทรมา cancel นะคะ ก็เลยสิพาย่างเบิ่งหม้องเฮ็ดเวียก คลิงคลิง นี่ค่ะ เปิดประตูมาเนาะ อันนี้หม้องเฮ็ดเวียกค่ะ อันนี้ห้องนั่งเล่นเลยค่ะ ห้องนั่งเล่นอยู่สปาค่ะ อยู่หม้องเฮ็ดเวียกค่ะ ห้องน้อยๆดอก นายลาวเป็นคนแขกค่ะ แขกขาว ลาวก็ตกแต่งห้องประมาณนี้ ฝั่งทางพี้ก็ห้องนวดหน้าค่ะ แล้วก็ห้องนวดหน้าสามห้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้ห้องผู้ข้าเองค่ะ ห้องเฮ็ดเวียก คันปิดไฟก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง ยามเฮ็ดเวียกก็ต้องมืดๆแหน่ค่ะ ยามข้อยเฮ็ดเวียกก็ต้องปิดไฟจั่งซี้ค่ะ อันนี้เครื่องนวดหน้าค่ะ อันนี้ก็เลเซอร์ค่ะ ผู้ข้าก็เฮ็ดเลเซอร์ถอนขนค่ะ อันนี้งานค่ะ อันนี้ห้องนวด หม้องเฮ็ดผมพี่น้อง ฮัลโหล อันนี้แผนกตัดค่ะ แบบว่านายเพิ่นเอาอันนี้มาแปะไว้ เอาเทปมาแปะไว้บ่ให้นั่ง เพราะว่าให้อยู่ห่างๆกัน แบบตัวใดมีเทปนี่บ่ให้นั่ง แบบให้นั่งเว้นโต๊ะอะค่ะ เว้นตั่ง อันนี้หน้าร้านค่ะพี่น้อง หม้องนั่งเล่นอยู่ทางหน้าค่ะ น้องสิพาออกย่างเบิ่งข้างนอก บรรยากาศข้างนอกร้านค่ะ อันนี้หน้าร้านก็สิประมาณนี้พี่น้อง ผู้ใดมีเงิน มาหาเปิดร้านอาหารอยู่แถวนี้เด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าขายดีดีแหม เจ้าขายดีดี ไผฮั่งไผมีเงินนี่ มาเปิดร้านขายอาหารดีสุด เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนั้นร้านเวียดนามพี่น้อง ร้านอาหารเวียดนาม เขาเจ้าขายดีดี แล้วก็ร้านไอติมอยู่พู้น อันนี้ฟากทางซ้ายมือเด้อค่ะ ตึกสองตึกนี้ เป็นบ้านพักค่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์บ้านพัก แล้วก็ตึกที่เจ้าเห็นอยู่ทางหลังน่ะ มื้อลุนสิพาไปเบิ่งร้านขายมือสองเสื้อผ้าผู้ค้า พวกเครื่องครัวเครื่องหยังซื้อมาแต่หั้นหมดค่ะ ร้านมือสอง อันนี้ Sweet Green เป็นร้านขายสลัดนะคะ แต่กี้นะเขาเจ้าให้รถแล่นอยู่นี่ แต่ว่าเคียงโควิดมานี่ เขาเจ้าเอาอันสีขาวนี่มาบล็อกไว้พี่น้อง เอาอันสีขาวมาตัดถนนไว้ บ่ให้เขาเจ้าขับรถผ่านค่ะ ร้านขายอาหารยังเปิดอยู่ค่ะ ช่วงโควิดยังเปิดอยู่ แต่ว่านั่งทางในบ่ได้ค่ะ ต้องนั่งทางนอก ร้านอาหารก็เลยเอาเก้าอี้เอาหยังมาตั้งไว้ ให้กินข้าวได้ทางนอกค่ะ ยังตลาดนัดค่ะ มีตลาดนัด เบิ่งผู้บ่าวส่ำน้อย หม่องนี้ก็หม่องโรงหนังค่ะ โรงหนังผู้ใหญ่ กินเหล้ากินเบียร์ทางในได้ค่ะ หม่องนี้เป็นร้านช้อปปิ้งค่ะ คือมอลล์บ้านเฮานะคะ มอลล์น้อย อันนั้นก็ร้านขายช็อกโกแลตแซ่บๆ เห็นบ่ ป้ายสีดำน่ะเป็นร้านผู้ค้าค่ะ ร้านเฮ็ดเวียก บริษัท เห็นบ่ ร้านอาหารเขาเจ้าก็มาตั้งทางนอกจั่งซี้ค่ะ ก็มานั่งกินอาหาร แล้วมีสนามหญ้าน้อยๆ ไว้ให้เด็กน้อยแล่นเล่นค่ะ แล้วมีสนามเด็กน้อย หม่องเฮ็ดเวียกค่ะ หม่องเฮ็ดเวียก บรรยากาศ This is where I'm work. In front, this is in front of my workplace. It's got a movie theater, got little yard for the children to running around. All the restaurant got Matchbox, got all the restaurant here is amazing. On Friday, Saturday, when have the game, they're gonna turn on that big screen TV. And then gonna have like tons, tons of the people watching the games here, drinking, watching the game, family gather, eating sandwich, coffee shop ร้านขายกาแฟพี่น้อง ร้านขายกาแฟ อันนั้นอพาร์ตเมนต์คนค่ะ โรงหนัง ยามวันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์นี่ เขาเจ้าสิเปิดหนังค่ะ หนังฟรีค่ะ เปิดหนังฉายแล้วก็เด็กน้อยก็สิมานั่ง ครอบครัวค่ะ ก็สิมาเล่น พากันนั่งเล่น แล่นเล่นอยู่แถวนี้ค่ะ นี่ คักคือหยังนี่ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ คนหลายหลาย เขาเจ้าก็บ่ค่อยใส่หน้ากากกันดอกค่ะพี่น้อง อเมริกา เห็นบ่ เจ้าก็มีเกมให้เล่นค่ะพี่น้อง เล่นหมากรุก ร้านอาหารอินเดียค่ะพี่น้อง อันนี้ร้านอาหารอินเดีย เขาเจ้าบิซี่หลาย แต่ว่าร้านอาหารไทยคือบ่มี บ่ฮู้ คนไทยค่ะ ที่มีเงินมีคำ พอได้เปิดร้านอาหารมาเปิดอยู่นี่แหน่ เขาเจ้าขายดีดี ออนซอนเขาเจ้าได้ขายดี รัฐบาลบ่ให้นั่งทางในค่ะ แต่ว่าอนุญาตให้กินข้าวทางนอกได้ ร้านอาหารก็เลยเอาเก้าอี้มาตั้งไว้ทางนอก ไว้กินอาหารค่ะ แต่ว่าข้อยก็บ่ทันได้เคยออกมากินทางนอกดอกพี่น้อง ย้านโควิด แต่ว่าฝรั่งเขาเจ้าบ่ย้านค่ะ อเมริกาเขาเจ้าบ่ย้าน นี่ค่ะ หม่องตลาดนัดก็มีเต็นท์ เขาเจ้าก็มาขายของอยู่นี่
Thank you so much. Celery? Yes, you too. And a cucumber.
เบิ่งขนมเขาเจ้า เป็นตากินทั้งนั้นเลย สิบ่ให้ข้อยอ้วนหยังจั่งใดพี่น้อง Date and pistachio, right? This one? Yep. แซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้องจ้า ไปร้าน pastry บางหันนี่ ไปอันนี้มาค่ะ So good. I think after I finish this croissant, I will be skinny, 10 pound lighter. I promise.
Definitely.
Definitely.
I believe.
Yes.
I believe.
<laughs> After this croissant, that's it. Skinny. Just like that.
Yep.
มื้อนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะเนาะ มื้อหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ